เด่นบน ร้อยสิบหน่วย เอช ที เอฟ ไทยลอตเตอรี่ อาจารย์แอ๊ดคารามาย งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สูตรที่หนึ่ง สำหรับคนชอบดูเลขเพื่อเอาไปตัดสินใจ ชอบดูข้อมูล ต่างๆนะครับ อาจารย์จะโพสให้ดู ให้เลือกเองครับเพราะทุกเลขสามารถออกได้ให้เลือกตัวที่เราชอบตัวที่ตรงใจนะครับ ส่วนคนปากหมาที่บอกว่าเลขเยอะ ให้หยุดนะครับห้ามคอมเมนต์เด็ดขาด เพราะคนอื่นก็ต้องการ เองไม่ต้องการก็ไม่ต้องดูครับงวดที่สอง เก้ากับหนึ่ง ออกสี่หนึ่งเจ็ด พูด แบบนั้นได้อะไรขึ้นมา มีแต่คนโง่เท่านั้น เสียโอกาส ทำให้เพื่อนเสียโอกาสไปด้วยงวดที่ห้า หกกับแปด ออกห้าแปดสาม ให้เลือกเอาตัวที่ตัวเองชอบ ตรงใจ จัดไป เพราะไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกอะไร มีเพียงอาจารย์รู้คนเดียว รู้เพียง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่กับหกออกหกหกเก้า งวดที่เก้า แปดกับศูนย์ ออกหนึ่งศูนย์หก งวดที่สิบหนึ่งกับสาม ออกหนึ่งศูนย์หก งวดที่สิบเอ็ด เจ็ดกับเก้า ออกเจ็ดแปดเก้า มา ทั้งเจ็ดทั้งเก้า งวดที่สิบสองสามกับห้า ออกแปดศูนย์ห้า มาห้า งวดที่สิบสามเด่นเก้ากับหนึ่ง ออกศูนย์เก้าสาม มาเก้า งวดที่สิบสี่ งวดที่สิบสี่เด่นหกกับแปด หกกับแปด ออกหนึ่งเก้าหก มาหก งวด ที่สิบห้า เด่น สาม กับห้า ออกห้าหนึ่งเก้า มาห้า งวดที่สิบหกเด่นเก้ากับหนึ่ง ออกสี่หนึ่งหนึ่ง มาหนึ่งครับ งวดที่สิบเจ็ดเด่นหนึ่งกับสาม ออกสี่หนึ่งเจ็ด มาหนึ่ง งวดที่สิบแปดเด่นสามกับห้า ออกหกห้าสอง มาห้า งวดที่สิบเก้าเด่นเจ็ดกับเก้า ออกแปดเจ็ดสามมาเจ็ด งวดที่ยี่สิบเด่นแปดกับศูนย์ ออกเก้าศูนย์เจ็ดมาศูนย์ งวดที่ยี่สิบเอ็ดเด่นหกกับแปด จะมาตัวไหนหลักไหน อ่า ชอบไม่ชอบ ก็ดูกันไปครับเดี๋ยวจะมีมาให้อีกหลายสูตรบางสูตรมันก็จะชนกัน บางสูตรไม่ชนเพราะฉะนั้นคัดเอา วัดดวงเอาเอามาจับเป็นหวยแพรเอาก็ได้ เอามาเป็นกู้โต๊ดก็ได้ครับ มีสารพัดที่จะเอาไปปรุงเหมือนปรุงอาหารนะครับ ได้ปลาช่อนมาตัวบางคนเอาไปต้มยำบางคนเอา ไปผัดเป็ดบางคนเอาไป ให้แมวกินหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่ ใจชอบ ดูแล้วก็ เลือกไอดีครับ อย่าบอกว่าเลขเยอะเกินไปแล้วเลขมากไป อย่าคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์แบบนั้นมัน จะโดนด่า มันไร้สาระครับมันไม่มีประโยชน์ อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าหวยจะออกอะไรเนาะ ลอตเตอรี่ซื้อไปนะครับเดี๋ยวมันก็ถูกเอง คือไม่ถูกกิน ก็ถูกหวยแล้ววะ ใช่ไหมครับพอซื้อมาทั้งปีทั้งชาติบางคนไม่เคยถูกเลย นะเพื่อจะถูกแต่มาดูข้อมูลที่นี่ก็มีทางเลือกที่จะดูว่าสูตรนั้นสูตรนี้ถูกใจ เดินมาดี มีสติให้เลือก แต่ถ้าไปยืนซื้อที่หน้าแผงมันไปเลือกมากเลยมัน บางที่คนอื่นก็อยากจะข้อหลานจะด่าเอา จะถามสถิติ มันก็ไม่รู้เรื่องหรอกไอ้คนขายนั่นมันขาย ให้เลือกซื้อเองแต่ของอาจารย์นี่ มีสูตรอ่าสถิติให้เลือกครับ ให้เลือกเอา ตัดสินใจครับเดี๋ยวติดตามสูตรที่สองต่อไปครับ ไม่ชอบไม่ต้องกดเม้นไม่ต้องกดไลค์ก็ได้ครับ ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้ถ้าไม่ชอบแต่อย่าลืมกดติดตามนะเพื่อตัวของคุณเองจะได้ไม่เสียเปรียบ ถ้าตัวคนอื่นจะได้ ไม่ต้องกดไลค์ไม่ต้องกดแชร์ ถ้าตัวเองอยากจะได้คนเดียว ก็กดติดตามมาเลยครับถึงมือคุณแน่นอน นะครับ ไม่แบ่งปันเอาคนเดียวก็มีทางเลือก ได้ทุกสถานะทุกแบบครับที่นี่โอเคครับเดี๋ยวมาพบกับสูตรต่อไปครับ